อ๋อเดินทาง
เอ๊ะ เฮลิคอปเตอร์ใหม่เลยอ๋อ
The Middle Eastern artifact we're looking for,
นี่ฮาร์ดซุเหรอ
นี่เฮียอะไรครับเนี่ย
which is actually of alien origin,
กูดูงงเลยเมื่อกี้
is in France.
เบิ่งมาเป็นเลยเมื่อกี้
This is actually one of our less convoluted
เออ
ไอ้บินอะไรเนี่ยเคี้ยว
missions.
skip แล้วกัน
You sure it's in
อ่า
โอ้ย
Hello? Anyone there?
โอ้ย
โอ้โห
Quinn?
กว้างเหลือเกินแล้วกู
Carter? Kenny?
เอากูมาส่ง
จะหา artifact ยังไงโอ้ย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 
Yeah, this mission is going great!
โอ้โห
อาวุธอะไรล่ะอ้าวทำไมมีแค่ปืนพกอ่ะ
โอ้อาวุธให้จริง
Long way to that town. I'm gonna need a ride.
กูมีแต่มีด
กูมีแต่ปืนพกอ่ะ
คุณมึง มีกระปืนหกโหแล้วในละอาวุธโอ้โห
บ่มีอาร์ติฟแฟกต์เขายึดเด้อดัน
ไม่รู้สิไม่ได้ดูเลี้ยงมาเลยอะอาวุธที่กูเก็บมามันให้หมดเฮ้ยบ้านตรงนั้นเจ๊
มึงเก็บมาทำไม
จะเก็บแฟนตาซีตัดไม้ได้ไหมอะไรใครมา
เฮ้ย
โหต้องยิงเอ๊ะโอ้โหโดน
หายควอดอ่ะ
เฮ้ยเจมิโนมิโน
หายควอดอ่ะ อัปเดตใหม่
มอนไม้มาแล้วเฮ้ยโอ้โหดิรถเร็วจริงเลยเฮ้ยเฮ้ยซ่องกระบอกเออกูมีซ่องกระบอกนี่
เฮ้ยฟินิก
ปิดดิ
ไอ้ตัวนี้มันคุ้นๆอะ
เออคุณจริงนกเนี้ยภาคแรกอะนั่นแหละ
มันเนี่ยฮะอะไรอะ เฮ้ย ตาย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 
โอ้มันมาจากทางไหนบ้างวะเนี่ย
กอริลลา
มา เดินยิงแบบนิ่มๆอะ
ตาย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  ไม่คิงระเบิดมาจ้ะ
สายแห้งมาจากวันนี้
เฮ้ยเหี้ยอะไรกูจะตายแล้ว
ใส่ซองกระบอกสิ
ใช้ช่องกับโบ๊ทเลยตอนเนี้ยอาร์ติแฟกต์หินเออ
หินหิน โอ้ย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 ตายต้องตายแล้ว
เออ
นี่กระจอกนี่
นี่
ไหนหมดยัง
ไป ยัง ช่องกับโบ๊ท
เอ้
เรียบร้อย
ตาย
หิน
วิ่งนี่มึงยิงมันเลยเนี่ย
เออ มึงเก็บมาทำไมเนี่ยเก็บไม่ได้ใส่สักครั้ง
กระจอกว่ะ
มีแต่ตายแล้ว
There's my
นี่มันเป็น
ก็เกิน
ride.
อ๋อ เฮ้ยประตูเคยได้ไหม
กดอะไรนะ
ไม่ได้
กดอะไรเปลี่ยนนั่น
มอไซค์ โอ้
โอ้โห
โหปืน
Probably won't mind if I take this.
เดี๋ยวลืม
เฮ้ยอาร์ติแฟกต์วะเนี่ย
เสียแล้ววะ เจ๊ ลองหน่อย
มาดัด อ้าว
มึงก็ห้อยหน่อยดิ
เออกูไม่เห็น
โอเค
ไม่อะ
เดี๋ยว ถ้าข้อแค่นี้ก่อนมันต้องมีอาวุธใช่
เออมีอะไร ตกใจครับ
ยิงสำรวจอะ
แล้วว่าเขาออกไปนอกได้ไหมกูแล่นไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เลาะป่าเงี้ย
เนี่ยอันนี้ต้อง
ไปยิงนอกไปนะ
น่าจะได้นะ
ลอง
นี่ไงก็
ไหน
โยน ขายวะเนี่ย เก็บก้อนอะไรออกมาฮูเลส
เฮ้ย
เฮ้ย ออกมาทำไม
มึงใครเนี่ย
ก็โยนบ้านพังอะเจ๊
กูไม่ได้เก็บ มันก่อนแม่งมาหากูไว้
Oh yeah, time for a road trip.
มาแล้ว โอ้โหเสียเองเป็นความ
ไปแต่ ใช่อะบานห่าง อ๋อ
เออมีเฮงด้วย มันยิงปืนได้ด้วย
โห บ่
โอ้โหติดลิขสิทธิ์ไม่ได้กู
โย ไม่น่าติดมั้ง เอายังไงปืนนั่น
โย เออกวางมาแล้ว
มึงบอก ไป
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยคิดว่ายิง แจ่มไปเลยอ่ะ
คลิกซ้ายนะ
คิดซ้ายก็ยิงนั่นแหละ
เอ๊ะรีโหลดมือเดียวเดี๋ยว
โอ้สองคัน ยอดเลยเฮ้ย
ลัดปลาไปนะ
เอาดิ ทางตรงทางดีสุดตรงไปเลยโอ้ยกล้อได้ด้วย
เฮ้ยนะ
ก็หาแล้ว โยโยโยเจโอ้โหเจ๊มันยังไม่ซนฮะ
ไปไม่ได้ไปให้ไปนะ ไอ้ห่า
ต้องตามหากันแล้วนอกรู้ไม่ได้
เออ กูจะลาดจังหน่อยเลย
โอ้โห มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเจ๊
ไป
มีปิดเพลงไหมวะ
ล็อกไอโลเลยนะ
ก็เป็น เพลงร้องซะเลย
เอาแล้ว
เอานะนี่ติดลิขสิทธิ์อีก
คอมเร็วได้ไหม
เยอะเออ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 เพลงมัน โอ้โหความเร็วเจ๊
แล้วเขาเร็วก็อะไร
โย เออไม่ก็แค่ โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โหตกไอ้ห่า
โอ้
ต้องรถเลย
โห นี่ โอ้โห ไปบ้านเจ๊มีบ้าน
รถกูรถกู แวไป เอากดแฮททำไมเนี่ย
โอ้โห นี่กลายเป็นเกมแฟนตาซีไปแล้วเลยเนี่ย
แสบ
โอเค เฮ้ยปืน ลูก สอง
I like my guns like I like my enemies.
ไม่ได้ คืนแล้วเจ๊
From
Full of shotgun shells.
ไม่มีเตียงเลย
Yesterday there was an explosion inside the Vatican Library.
โอ้ยไม่อยากได้สดกันนี้ นอนได้ไหม
So we have
เออว่ะทอดกันอันนั้นอ่ะเดี๋ยวยิงข้างบนได้ไหม
โอ้ย มีนอนด้วย
eruption,
ไม่ได้ยิง ไม่ได้
giant blob monster, and then the Vatican explodes.
เฮ้ย artifact ห้องน้ำเจ๊ จะห้องน้ำห้องขวา
I don't know about you folks, but I think there's something really funky going on.
เอ้า artifact เต็ม ก็เลยเลื่อนมา เจ๊ กูจะซีดเนี่ยกดเสร็จ
ก็เสร็จก็เสร็จ เออเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เจ๊ห้าไม่ใช่กดเสร็จก็เลยมา กดเอ็น
เฮ้ยตอนนั้น
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ใช่
นี่มึงไม่เห็นมันกูเลยเนี่ยยืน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 
อ๋อกูลงอันเฮ้อไปใช้แบ็คโฮ
โอ้บักห่า
ฮ่าเลย มึงบ้องล้อกูกูเสร็จใส่ฮะ
ก็กดเสร็จไซ
กดเรียนเอ็น
อ้าวมึงไม่ได้หามกดไซเลยเนี่ย
คอเรา ไม่ก็จะเปลี่ยนอื่นไปแบ็คโฮกูให้แล้วหนึ่ง
อันนี้อะไรเนี่ย
สตาร์ท
อ๋อสโมก
เย้
อ๋อสม กูปาไหมโอ้ยเมาเด้อ
โอ้ยเมาเมาเมาไอ้ฮะเฮ้ย
เอ้ยฮิตฮิต ฮิต
With a bulletin for our listeners in southern France.
โอ้โห ลิ้นแล้วโอ้โหเละ
According to a message from the French
เละ
โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ย
Resistance.
ต้องตามห่างแล้วนะเจ มา
If any of y'all French
ไป
ไปมาปะเนี่ย
people can hear this, me and my gal Aubrey are stuck in this here bell tower, which you might find funny seeing as my name is Annabelle, but
คาวบอย คาวบอย ไม่ใช่คาวบอย cowgirl นี่ เฮ้ยก็ทำไมกูยิงปืนพกไม่ได้วะ อ๋อ
frankly, we're in a bit of a pickle or
มันมีหางลัดด้วย
whatever it's called around here. A bit of a
น้ำมันรถ
เฮ้ยตรงนั้นดิโบส
souffle, maybe. And we sure could use a hand,
ตรงไหน
มึงไปได้ละ
preferably one with a gun in it.
อันนี้เว้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังมาเฮ้ยแต่นั้นมีโบสกูเราไปได้ไหมวะ
ไปแล้วไปแล้ว ได้ได้ได้สถานที่ต้องไปได้
อุ้ย quest ย่อยเจไอ้ห่า
quest ย่อยจัดไป
ไปลง quest ย่อยเส้นเลย
ซุปเปอร์ฮอตจะบอลกันนะ
<laughs> ซุปเปอร์โอ้โหมันนักของเฮลแน่ๆซุปเปอร์แบบนี้
เอ๊ะทำไมมันเบรกไม่ได้วะ เลยดิบจังหน่อย
Hey there. Are you here to help?
เฮ้ย
Yes, ma'am.
Oh, that's mighty nice.
yes man
Ain't it nice, Aubrey? Oh, he sure is.
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ยกล้อมาแล้วจังหวะนี้
จะรอได้เลย
เฮ้ยตัวนั้นมันจะมีข้องโอ้มีจริงด้วยกระสุน
จกยังไงอ่ะ
ไม่พอดีมันเฮอโอ้ยโอ้โหเต็มเลยเจ ต้องขึ้นรถแล้วแหละ
โอ้โหนะ อ้าวมึงไม่ได้อยู่ที่เนี่ยกูอยู่โบสอ่ะอันเควส
มึงอยู่ไหน เออกูหยิบโบ๊ทแล้วคนเยอะเลย ไหวไหมเจ
สบาย
เดี๋ยวมันสนไม่ได้เนี่ยไอ้สอง เดี๋ยวกูต้องลงแล้ว สองก็เข้าแล้ว สองกระบอกเจ นี่
กูอยู่บนโกนะ
ไม่ลูกซองเลยแหละซองกระบอก
เออว่ะ
นี่ เร็วกว่า เฮ้ยมี sniper เดี๋ยว sniper ข้างบน เฮ้ยใครข้างหลังกู แวมไพร์ทำอะไรมาตอนซักเลยนะ
เรียบร้อย
บ้าไป
ปัง
ต้องไปช่วยเด้อ
นี่ <laughs> ดูนะ
อีกนิดเดียวเจ๊
นี่เราก็บอกไปกี่เขากันอ่ะห้าดิ
เออ บึบบึบ
บุ้มบุ้มเลยนะ
โอ้ เฮ้ย sniper ข้างบนมึงยิงตายยังวะ
ไม่รู้ กูไม่ได้ยิงนะ
โอ้ยมัน warp ได้ด้วย
sniper แม่งวาร์ปได้เลย
กระสุนกูจะหมดแล้ว
เออโดนที่อะไรเนี่ย
ไม่มีกระสุนเออไม่มีระเบิดเลย
ว่า
นี่บังอาจ ข้างบนเจ๊ เอ๊ะ
อ้าว
ตกใจ แล้ว sniper กูยังไม่ได้ฆ่าใครวะเนี่ย
Thanks for your help, friend. Sure was lucky that you came along.
อันนี้ก็
นี่มาช่วยสาวแล้วเนี่ย
You're welcome, ma'am. So, what are two all-American girls doing shooting aliens in the French countryside?
โอ้โห
Well, Aubrey's from
จะเข้าไปเห็น
นี่เรามาซอยสาว
around these parts, actually.
แมวมันได้
After Lexington, she said, let's go somewhere
ในไล่กว่านั้น
สัตว์
nice, drink some wine, shoot some aliens, have some quiche.
ทำไมพุงมัน
Who can say no to that?
Right?
โอ้ ร้อย
Anyhow, I gotta get Aubrey back to the hideout. Hey, you want her rifle? Her arm's all
เฮ้ย
ไรเฟิล แลม ไรเฟิล ไหนวะ
คือกัน
เจ๊เสียงเฮงมา
มีรถอ่ะ
โอ้โหข้างล่าง
ปาล์ม
โอ้โห
หรือว่าขี่เข้ากัน นี่
แล้วมันคิกอะ โอ้โหจริงด้วย
แล้วมันขี่เช็คก็ทำกันนะ
แล้วมันคิก เออ เออโอ้ยเต็มนะเกาะให้ฮะ ระวังนะด้วย
อุ้ยง่ายเลย
เจ็บไปเลย นี่นี่
นี
นี่นี่
่
หมดแล้วจะไม่ได้ใส่ปืนกลเลยใส่มันสักหน่อยดีกว่า นี่ หมดแล้ว
เนี่ยโอ้โหกระสุน
อุตใบต้องมาแล้ว
แย่มาก
เงี้ยเงี้ย นี่เหมือนซอยซ่าได้เลยเฟิร์สเลยเนี่ย
ๆเออ
โอ้
อะไรเนี่ย
ไปต้องไปแล้ว
รถกูไปไหนเนี่ย
เราอยู่ข้างบนไหม
อุ้ยไม่คล่อง
หาของแค่นี้รอนะ
รถกูอยู่ไหนเนี่ย จอดแต่กูจอดแค่นี้อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นั่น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 เออเฮ้ยตอนนั้นมันมีอะไร
ตรงไหน
ไม่มีอะไรนี่โถยตรงไปต่อ อันนี้กูใส่ปืนกลได้ด้วย โย
ก็อะไรมันคือมันจะเลงแกงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้ตัวระเบิด โว้ ตามมึงเซ้ยเลย นี่ ยิงได้เว้ย
ทันกู
นี่เด็ก เจการ์ดเม็ดกูไปได้ละ
รีโหลดมาเฮียละเฟละ
อุโมงค์ไง
Tunnel's closed. Guess I'll have to take a detour.
กูมีน้ำด้วย
มันกระท้อมด้วยนะ
มีของไหมเอ่ย
ว่า ขี้ลงน้ำได้ไหม
โอ้ย เออ
คิดพี่เล่นละ
แล้วรถหายอีกเลย มันซ้อนกันไม่ได้ด้วยนะ นี่
Oh, I'll have to ditch the bike.
โอ้โห
Bye, baby. I'll miss you.
บายไป
รถกูขาดนะ
โอ้รถกูยางแตก
อ๋อมันบังคับอ่ะ
โอ้โห ต้องไปแล้ว เฮ้ยโอ้ใคร มา
I smell trouble.
นี่เออโอ้ระเบิดก้อนหินเจ๊
เอาเรามีเกาะนะ
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง แล้วกูยิงตัวนี้ แค่ตัวเล็ก
เออ ใครยิงล่างกูเนี่ย
เออ ฆ่าตัวเล็กฆ่าตัวเล็ก เอ้า
ตายกูตายกูตาย
กูโดนอะไรเข้าไปวะ มิสไซล์ตัวใหญ่ บังอาจ โอ้ย
ตัวนี้ตายแล้วเนี่ย
reloading ไม่ไอตัวนั้นยังไม่ตายเลยนะไอตัวบินเนี่ย หิวกัน
สไนเปอร์ดัน
เนี่ยสไนเปอร์เนี่ย เอ๊ะมันก็ว่าไปว่ามาจัง ไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปได้ละ
ตีให้ นู่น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 
ไหนละ
เอาว่าไปว่ามาอยู่ได้ นิ่งๆดิ อุ้ยโอ้โหเก่ง
บอกกูเป็นยังดัน เฮ้
กูเลยว่าอัดนะ
ยได้ลูกสองแล้ว
กูเป็น เฮ้ยนี่เฮ้ย โอ้ยมึง
อะไรแม่งบอยู่สึกบนเก่าแล้วแก
แล้ว
ตายยัง
โอเค โอ้โหมีเกาะไหมเจ๊
ยิงตอนแมงว้าได้เลยเนี่ย เกาะ
โอ้โหจะได้เกาะมากเลยอะ
กูจะสร้างแต่
เกาะไม่มี กระสุนเจเอยาแหลม ว้า artifact อุ้ย artifact เต็ม สีสักหน่อย
ไหม
สีโอ้ แล้วแม่งกายเลยนะ ฮารุมาม้วย ไอเรานี่ก็โชคดีจริงเฮ้ยบ้านนี้เข้าไม่ได้ ปิดประตูตีแมวเจ๊
เอ้ยดีๆมีแต่ของปืนกลหนึ่งนะ
โอ้โหกระสุน
เมื่อไหร่นะ
ไม่มีลงมีรถเลยเลย แล้วเดินตั้ง900 เมตรเลยนะ
เออตามนั้น
คุณพระ ไม่มีรถ
กูที่ซ่องกระบอกวิ่ง <laughs> เอาไปห้าโรงเรียนตลกอยู่
<laughs>
เฮ้ยอะไรมาแต่ป้าเนาะ
เฮ้ยเสียงมัน ตะ
เฮ้ย
กุบอะไรเจ๊
อุ้ยอุ้ยตะกุบอมูมาแล้ว
ระวัง โอ้
มีรถนะ
ยิงซ่อง พร้อมกันได้ไหม
ได้
ได้เจ๊
That you? Damn radio.
กูก็คลิกซ้ายคลิกขวา พร้อมกันเดี๋ยวแหละ
Might as well be carrying a can on a piece of string.
ให้ช่วยไหม เอาหมดแล้วเหรอ
มันแล้วอ่ะเออ มันไวไปหน่อย
สโมกวิ่งโคตรเท่เลยเจ๊
ปืนที่อะไร
ถ้าเดินแม่งเปียกๆวะ
เฮงมาก
อะไรมาแล้ว มีคนไหมแล้วเจ๊
โอ้
โอ้ปืนกลแล้วแหละ
กูซองนะ
เว้ยปืนกลเดี๋ยวได้เอาตัวระเบิดเออเขตสองมาเนี่ย
อะไรครับพี่
เฮ้ย ช่วยด้วย นี่ไง นี่ไง นี่ อู้ตัวอุ้ยตัวนั้นเจ๊
ตัวอะไร
บิสายัก
กูไปเฮ็ดอ่ะดอน
อุ้ยไกลๆวะเจ๊ สไนเปอร์กูอยู่
ฮิต เอื้อง่ายเลยกู
บอกแล้วระวังมันมีตัวบิสายิงเรามาอยู่
โอ้เต็มด้าเลย
โอ้โหไม่เห็นกูไม่เห็นเดี๋ยวมึงโดนมึงโดนเอากูซีทำไมเนี่ย โอ้โหสองนัด
ไอ้เป็ดดัน
ไม่ตายด้วย
ปาก
เออกูตายด้วย
ปากเรียบร้อยตายแล้วเป็นไงตายแล้วนะ
ไฟเจ๊ปืนไฟ บังอาร์ต
นี่อุ้ย AW นัดเดียวเลย
นี่ไง เออโอ้จะตายแล้วเอเคจะตายแล้วตายแล้ว สีจังเลย โอ้ ดูดิคาวิน อัพเจ
มันยัง พุทดอนเนี่ย
มานั่งเจ๊ ระวังหลังด้วยอีโรดิ้ง
มันยัง อะไรตึงตึงตึงตังเหรอ
มายังวะ นู่นนู่น โอเค
แม่งวาร์ปได้ตัวนั้น
มายังเจ๊ หมดแล้ว
มันทำละฉันเห็นให้นะ ลูกซองไอ้เนี่ยก้าวลูกซองกระบอกได้ไหมโอ้ยแม่งได้ด้วย
สู้กูหมดแล้ว
เงอะ
อะไรมาอีกวะ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
เจ๊นก
ไหน
โอ้บิสาย เจ๊มีบิสาย
ไหนเป็ดนั้น
เออวะ
ตาย
ลืมกูลืมมีสไนเปอร์
ตายแล้ว นัดเดียวนะ
โอ้โหยิงมีวาจัด
เรียบร้อย
เออใครยิงเสื้อใส่กู
ร้อย อู้เหลือเสือหมดใช่ปะ
มีนกด้วย
ยิงนกโซ่เลย <laughs> เก็บยิงนกมาแล้ว
แล้วไม่โดดเลยนะโอ้ยรถ
โดนโดนโดนอยู่
หรือไม่โดดโอ้นาเดียวนาเดียวเลยมึงเอ้ย อ้าวโดนแล้ว
ใครเจ๊จิ้วเจ๊จิ้วมาดัน
เจ๊ตัวเลเซอร์ ไปเลย
อุ้ยนัดเดียวเลยเดี๋ยวเสือน่ะ
กูสองนัดว่ะ หอยแซงมันเดินมา
เดี๋ยวสองนัดอ่ะ
นี่ไง
ร้อยลมละเดี๋ยวแล้วนะ
หมอยัง
โอ้สไนนี่ของแท้หมดแล้ว
โอเค แต่กูจะตายแล้วโอ้โดนฮิวนี่
ไม่
มีปืนระเบิดไหมวะรู้สึกว่ากูเจอตัวระเบิดแล้วมันรำคาญอย่างมึงแรง โอ้เอาเฮ้ยซื้อลูกซอง
ใหญ่ๆมากๆ
ไม่มี เดินต่อฮะจากวันนี้300 เมตร
หิน
อะไรไปอีก
โอ้300 เมตรอะ สองซองกระบอกเลยกู
กระหิงแดงเจ๊
เฮ้ยอะไรตึกตึก ผมดูเอ้า
นี่
ประหยัดนะ
ข้างหน้า เออวะประหยัด
โอ้ย ดันนะ
โอ้
โอ้ย หนุ่มหนุ่มโอ้ยแหงแล้ว
เจ๊
หนุ่มหนุ่มอ๋อหนุ่ม
นี่เรียบร้อย
หนุ่มหนุ่มเฮ้ย
ดูเจ๊ โอ้โหเต็มหน้าเขาตากรรมการ
อุ้ย ไอตัวเขี้ยวมานะ
เอ้ยเดี๋ยวกูห้อยตังลักก่อนเดี๋ยวกูไปสร้อย เอ้าล้มล้มล้ม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ไงเฮดช็อต โอเค
ใครยิงล่างกูเนี่ย
เฮ้ยมีตัวเขี้ยวๆข้างล่าง
อ๋ออุ้ยหิน
เฮดช็อต ฮิลลิ่งเจลองตัวระเบิดกูยิงตัวใหญ่อยู่โอเคเรียบร้อยดับ
โอ้โหกับ
มาอีกเลย นี่
มึงเอาปืนอะไรยิงเนี่ย
สัดกันเหล็กวงเดียว งี้ ไป หมดแล้ว เมย์จะไม่ให้กูหึ่งให้ได้
<coughs>
มาคัดขว้างจริงๆ
เพลงมาไหม ไม่มาเพลงครับ
เพลงมาแล้ว แต่เพลงมันไม่เล่าเหรอ
เอาลูกซองเลย
อ๋อกระสุนเอ้ย
เฮ้ยมึงใครเนี่ย โอ้เรน
Namaste, mon
ส่ง
นมัสเต
frere.
ลูกน้ำมันส เต็ก
Have you come to be taken and become one with Mother Nature?
โอ้โหแว่น
What?
They have come from the stars to put us back in touch with the Earth.
What ปุตตะปุตตะ
Is there like another set of alien invaders that I'm not aware of?
อะไร อย่าโม้อย่าโม้
No, no.
สคริปต์เลยเหรอ อ๋อห้าข้องเจ
เวลามีจำกัด
โอ้ย
โอ้ยอ้าวข้างบน
Oh no!
ข้างบนข้างบน
Oh, I have made a terrible mistake!
โอ โน่
Oh no oh no oh no
They are invaders!
No, really?
เฮ้ยนี่เดี๋ยวดิ มัน มีขี้ยานมาด้วย
They are evil astral imperialists!
<laughs> กูไม่รู้จะยิงตัวอะไรเนี่ย
Kill them all!
เออมันกลายไปเถอะเดี๋ยวมันกระโดด ลงมาโอเค เฮ้ยมันตาย
Punish them for their negative karmic footprint!
แล้วมันตก ปืนกลกูต้องออกลงแล้ว
ใครยิงกูนะ
เออ
เออ
แต่มีขึ้นขาดอะ
Them back to the astral plane!
นี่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 มั่วแล้วตอนนี้
กูงงแล้ว ตายตายตาย
มั่วแล้ว สุดยอด
Rearrange their chakras with your feet!
เนี่ย ฝึกเสียงโก
เออ
ฝึก เฮ้ยเอาใคร
ตาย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 
reload โอ้ย reload เดี๋ยว นี่
หมดนะ
เดี๋ยวกระสุนกูหมด
เออโอ้ยล้ม
โอ้ย มีตัวเครื่องบิน บินซ้ายเดี๋ยว
สไนเป็ดซ่องขันหรือซ่องกระบอกอะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวช่วยด้วยเจ ยิงบินซ้ายกูด้วย
ดี
200 เมตร
ยิงอยู่
ตายแล้วโอเค
เรียบร้อย
ไม่ยังยิงมาเยอะ อ๋อกระสุนโอ้โห
นี่ปลาหมึก
หมดแล้วใช่ไหม
ปลาหมึกบอก ปลาหมึกบอก
เอาใหม่อีกเหรอ
เรียบร้อยโอ้โหอะไรตกลงเยอะแยะเลย
นี่ มันจะหล่นที่กูไหมวะ
ไม่ ตกเส้นล่างขาดเลยเอ้ายังไม่ได้เก็บเลย
ที่หลบแล้วเนี่ย
Ah, I can see.
ไม่เนี่ย
อ๋อ
สไนเป็ด
อุ้ยบานนี้เข้าได้เจ๊
เปลี่ยนจัด
กูจะเข้ายังไงวะเนี่ย เอ้ามันมีหน้าต่างให้เข้าแต่กูจะเข้ายังไง
โอ้โห ไหน
โอ้
Let's see what this thing can do.
โอ้ยดอนข้อข้างในมีข้อง
ไหน
รถเกี่ยวยะ หิวตะ
ไหน อ๋อมี
นี่ แต่หน้าตาเขามึงอะ
แหลมเลยอ่ะ เนี่ยบ้านแล้วนี่มีหน้าต่างให้เข้าแล้วกูจะเข้ายังไงวะ
โอ้มันเป็นแค่ข้อบัตับซัก
เลย
เออ
แต่บ้านอื่นไม่มีนะ ไปต้องไปแล้ว
มึงจะยิงเขาหรือไง
โอ้รถไถเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว หิวกัน
ว่ามันรถเกี่ยวข้าวไม่ใช่เหรอ
เราต้องไปแล้วเจ๊ ขึ้นกูได้ไหม
เนี่ย
เมเฮเฮง
เดี๋ยวขึ้นได้ขึ้นได้
คือไม่ได้เหรอ
ขึ้นได้ขึ้นได้ เลย เอาขึ้นได้
มันจะไม่รุดเหรอโอ้
หยอกเล่าไป
ยเอ้ยมึงขึ้นข้างบนได้ไหมเจ๊แต่ห่างนะ
เอ้า เดี๋ยวกูจะตายไปเนี่ย เฮ้ย
มึงเครื่องนั้นเนี่ยเจ๊เครื่องนั้นรถไทยแหละเครื่องไทยมันแหละ
เดี๋ยวดันนะ
ไม่ต้องห่วง
เออ เออวะ
เจ๊กูจะเป็นไรไหมวะ <laughs> มึงเอ้ย อ๋อ
ได้เออเฮ้ยต้องอยู่ที่นั่นไหม
นี่อะไร เออโอเค พันกว่าเม็ดเลยนะ เจ็ดเค โอ้ห่างนะเจ๊ครบกูด้วย
อืม เว้ย
เป็นฝูงเลยมึงเอ้ย
โอ้โห
อ๋อ ปล่อยกูเจ๊
เออว่ะ
ไถแม่งเลย เก
เอ้ย
มาเถอะ แล้วข้างบนเจ๊ข้างบนข้างบนข้างบนกูข้างบนกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเค
เออกูยิงไงกูยิง
โอ้ มาไตกว่า นี่นี่นี่มาเลยฮะจังหวะนี้
เออคนยิงนะ
ไต
โอ้โหเลือ
ไตมาไตมา
ดแล้วชาร์จนะกูเลย
นี่ไง นี่ไง
มันยิงเยอะอะไรกูยิงเอง
ยิงได้ มาไตกว่า ไม่กลัวแล้ว เกมหายนาอะไรเนี่ย มึงเหรอ
กูจะตกไม่ได้นะกูตกที่ห้าเลยนะ
นี่จบเลยนะบอกจัด ไปจุดไม้แม่งแล้ว
ไปเลยไปเลยนะ อย่าลีลา
เด็กไม่ได้ มันจะตกเลยเดียวมึงอ่ะ
กูอยู่เนี่ย กูให้ยาเบิ้งมึงอยู่นะ ยังกูเลือดอ่ะ
โอ้เอ้ย นี่ไง บักอาร์ต เอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว
เออกูเอง
นี่ไง เออเฮ้ยโอ
กูเบิ้งกันเล้ย ฮะ
ทางเป็นกว้างจัด กูจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยนั่น
มึงต้องไปรับมันด้วยเหรอ
ไม่จะเป็นไม่จะเป็น ไป
โอ้โห วุ้น ลังเต็มเลยเจ๊
ไปนะ ตอน
เดี๋ยว เอาลังอยู่ระวังลังเฮ้ย
เฮ้ย
ปังอาร์ต อะไรไหมมาได้ไหม
เฮ้ยระเบิด มึงดันเนี่ย เขามึงไปเลยมึงไปเลยนะเดี๋ยวกูวิ่งไปเอา
กูไม่เป็นไร นี่ไง
โอ้โห
โอ้เจ็บเลยเจ๊มึงอะ นี่ไงโอ้โห โอ้โห
หาไม่ตองแล้ว
จังหวะนี้ ต้องเดินแบบนี้ เดี๋ยวกูจัดการตัวระเบิดให้
ไหนวะ
มาหมดเลยฮะ มาเลยตกกระโหลกก็มาเลยมึง
กูเดินไปแม่งเลย
มันตายได้ มันตายกูได้มันตายกูได้
ยิงมึงยิงไง
ยิงแม่งเลย กระโจนจะกูได้เหรอเนี่ย
ถ้าเราจะไปได้ เออถ้ามึงต้องดูทางไปปะเนี่ยเออไปที่ดูตัว
เออกูดูดมันอยู่กูเคลียร์อยู่ไม่ต้องห่วง มานี่เลยฮะนี่ไงกระดูกบด
ซ้ำ หมายว่าซ้ำโดยเม็ดกูฮอตละ
เออ กระดูกเรียบร้อยกระดูกบด เคลียร์ เพลงแม่งเราจะ อาวุธชุดเจ๋ง
ใครมึงแลนออกมาจากป่าเนี่ย
รถไทย 10,000อะไร
อุ้ย
There's that base that the hippie
สองตัว
กูมาแล้วเจ๊
was talking about. Let's check it out.
กูฮอตละ
โอ้เจ๋งไป โอ้รถไทยกูแล้ว15ว่ะจะหังให้ได้ เมื่ออะไรตามร่างกูมาเลย ไม่มี
ฮอตประมาณฮีไม้แล้วเหรอ
โอเคโอ้รถไทยกูจะหังแล้ว มีอะไรไหม
โอ้โห ก็เกิดไป
ไม่มีเกาะบ้างเหรอ
มาละ
ไม่มีว่ะ
มาละ ข้างในนี่เขาได้เป็น
แย่จำแย่ไม่มีเกาะ
อ้าว
โอ้
อ้าวอันนี้จบแล้วนะ
เฮ้ย
แล้วสลับSerious Sam ภาคสี่เอ้ยภาคสี่
อากาศซี
ขอบ
อ๋อ
เขาจะไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
อืม